ก็ในคลิปนี้นะคะ ยามเย็นนะคะ อยากเมื่อวานนี้เราก็กลับค่ำมากเลยนะคะ กลับไปบ้านค่ำมากเลย แตงกวาของเราเหมือนมีความรู้สึกว่าจะเหลืองๆค่ะ วันนี้อาจจะเป็นเหมือน คล้ายๆกับว่าเราใส่ปุ๋ยเยอะไปไหม หรือว่าปุ๋ยแรงไปนะคะ เดี๋ยวไปดูแตงกวาใกล้ๆกันเลยนะคะ คือมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ก็อ๋อ นี่แหละข้อเสียของการขี้เกียจอ่านหนังสือนะคะ ก็ ก็เอาก็คือลองอย่างเดียว ลองผิดลองถูกอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ก็คือปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ก็คือเราให้ปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า ไปได้สัปดาห์หนึ่งแล้วค่ะ ปรากฏว่าตัวแตงกวาของเราใบจะด่างๆ เหมือนคล้ายๆกับขาดธาตุอาหาร แต่ว่าตอนนั้นน่ะเราใส่ปุ๋ย ปุ๋ยคอกเนาะ ปุ๋ยคอกไปอย่างเยอะเลยนะคะ ปรากฏว่าแตงกวาน่ะต้นแบบเขียวใบเขียวเลยนะคะ แต่ตอนนี้แตงกวากำลังให้ผลผลิตค่ะ จะเป็นเพราะว่าติดผลเยอะแล้วธาตุอาหารไม่พอหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะลองให้ปุ๋ยดูนะคะ เป็นปุ๋ยคอกนะคะ คงไม่กล้าให้ปุ๋ย เคมีแล้วแหละ เพราะว่าหลังจากที่ให้ปุ๋ยเคมีไปเหมือนต้นจะชะงักแล้วก็เหมือนเป็นแบบด่างๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ยังบอกไม่ได้นะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เพราะว่าเราก็เพิ่งปลูกแตงกวาครั้งแรกค่ะ อาจจะเป็นเพราะปุ๋ยหรืออาจจะเป็นเพราะขาดธาตุอาหารแบบรุนแรงหรือเปล่า แต่เราวันนี้เราจะแก้ปัญหาโดยการทดลองค่ะ ทดลองเอาปุ๋ยคอกใส่นะคะ ผลออกเยอะมาก แต่คิดว่าผลน่าจะแค่แกนแล้วก็มีเหลืองไปเยอะเลยนะคะ หรือธาตุอาหารไม่พอ ผลออกเยอะจริงๆค่ะ เหมือนจะดกมากนะคะ แต่ แต่อีกแล้ว อันนี้ก็คือครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกก็คือเราก็จะเรียนรู้ เมื่อเจอปัญหาแล้วเราถึงจะไปหาวิธีการแก้ปัญหา เพราะถ้าเราศึกษามาก่อนเราก็ลืมค่ะ ดกจริงๆค่ะ ผลดกจริงๆ แต่มันมีแบบใบมันมีปัญหาก็คือด่างๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยน้ำด้วย ลองลองปุ๋ยคอกก่อนดีกว่าค่ะ ก็วันนี้จะให้ปุ๋ยคอกไป แล้วก็แตงกวาของเราลูกก็จะแค่ๆกันๆนะคะ ก็เดี๋ยวลองให้ปุ๋ยคอกไปก่อน แล้วก็จะให้น้ำนะคะ สัปดาห์ที่แล้วแตงกวาของเรายังสวยอยู่เลย ตอนนี้เหลืองมาก ก็จะมีอยู่แค่กระถางเดียวนะคะ ที่ยังเขียวอืออยู่นะคะ คือกระถางนี้แล้วก็ชูยอดไปแบบอย่างไกลเลยนะคะ มีกระถางเดียวค่ะที่ ยังเขียวอยู่นะคะ เดี๋ยวคงจะเป็นเพราะว่าดิน ให้ปุ๋ยแล้วมันเค็มไป หรือมันดกไปหรือธาตุอาหารไม่พอนะคะ ตัวนี้คืออปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อ นี่นี่คือการลองผิดลองถูกเราไม่เคยทำเรายังตอบไม่ได้นะคะ ตัวนี้มันอาจจะเป็นพืชที่ปลูกง่ายๆสำหรับคนอื่นนะคะ แต่เราคิดว่ามันมันเจอปัญหาแล้วแหละ เราก็ก็เจอปัญหาใหม่สำหรับเราก็คือการเรียนรู้ใหม่นะคะ เพราะว่าเราก็มือใหม่ในการทำแตงกวานะคะ ก็ครั้งแรก พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราให้ปุ๋ยคอกแล้วมันสวย แล้วเราก็ให้ปุ๋ยเคมีไปล็อตแรกมันก็สวยนะคะ พอครั้งนี้ก็คือเริ่มออกดอก เราให้ปุ๋ยเคมีไปเหมือนใบจะเหลืองๆแล้วก็ไม่ค่อยจะเจริญเติบโตเท่าไหร่นะคะ แล้วออกดอกติดผลเยอะมาก แต่ว่าลักษณะก็จะเริ่มเหลืองไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ก็เป็นบทเรียนของเราที่เราจะต้องหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ แต่ตอนนี้เราจะทดลองใส่ใส่ปุ๋ยคอกก่อน แล้วก็มาดูกันว่าผลของแตงกวาเราจะสมบูรณ์ไหม อีกอวันนี้เราให้อีกประมาณวันสองวันก็น่าจะเห็นผลนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ งั้นคลิปนี้นะคะจะ ไปใส่แตงกวาไว้ก่อน แล้วก็จะนำเสนออีกทีหนึ่งนะคะ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นว่ามันเป็นอีหยังนะคะ ก็เดี๋ยวดูกันนะคะว่าจะเอาฟื้นไหมแล้วผลผลิตเราจะ เจริญเติบโตตามที่เราคาดหวังไหมนะคะ อ่ะมือใหม่หัดขับอย่างเรานะคะ มือใหม่ในการปลูกแตงกวานะคะ เรากำลังจะแก้ปัญหาเขาแล้วค่ะ จะเหลืองหรือจะโตก็รอดูอีกทีหนึ่งนะคะ อีกประมาณวันสองวันก็เห็นผลค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ